บูชาด้วยชีวิตทำบังชีวิตตังสังขังชีวิตตังช่วงกราบเนี้่ตาก็หลับถู่ไหมตาเราไปรับมองภาพพระดวงตามันเป็นหน้าตาดวงใจนะตุกข์จิตมันจะมันเท็กภาพพระ,ะที่เรากราบ,ราบไปบ่อยๆนะก่อนนอนตื่นนอนเนะี่ยในอนาคตหลายตีเราเห็นพระมีความรู้สึกไหมนี่พอกราบทุกวนันความรู้สึกเริ่มเกิดแล้ว เริ่มเข้าใจเริ่มสร้างโลกทําไมแล้วเทอก็บอกสร้างโลกทำไมไม่มืมโยนอะไรไมีลูปมีลานเนี่ยพระเนี่ยพวกกามจำปั๊บรม้เลยในอนาคตความรู้สึกเข้าถึงพระแล้วจิตงนานเข้าความรู้สึกทางโลกมีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะความรู้สึกพระก็มีโลกธรรมมันก็เลยอยู่ได้กัน มันเป็นสองขึ้นมีโลกมีธรรมมีธรรมมีโลกถ้าเองมีโลกนะเองมีธรรมไหมเขาบอกไม่มีถ้าเองมีธรรมเองมีโลกด้วยเพราะโลกก็คือธรรมธรรมก็คือโลกตอนแรกเองบิดโลกตลอดเพราะอเองฝึกกรรมฐานเองโ่กเข้าธรรมละเข้าพระก็หาพระในอนาคตแก่ก็ไปเรื่อยๆเนี่ยถามว่า เร่องทั้งสองด้านประโยชน์มหาศาลไหมปัญหาอย่างเดียวจะตรวจได้ไหมแค่นั้นเองปัญหาอย่างเดียวเวลาสวดติดทรสัร์ได้ไหมแค่นั้นเองปัญหาอย่างเดียวจะทำในการสรวจนอนได้ไหมจะทำดบัเทึกกำลังใส่สนารนาคมหรือสกรุได้หรือไม่ปัญหาอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ปัญหาเรื่องอื่นนะพูดถึงถ้าท่าน,านมีสายใหญ่กับขึ้นเหล่านี้แล้วชีวิตท่านปลอดภัยปอดภัยโดยประการทั้งปวงนั่งหมดเวลาแล้วหายใจเข้าลึกๆเรามาชะลอความแก่กันหนึ่งโอมงนะฮะที่จริงผมปก็ต่วทุกวันเนี่ยคนเต็มนะเนี่ย เขาต้องมาสวดแน่นอนแล้วใช่ไหมเล็ก <c> ถ <oughs> ึงลูกกถึงลูกปูถึงปลาเนี่ยก็นด้ปางฟังในตู้เนี่ยฟางประทานพรอ,อ๋อเทศนาเดี๋ยวตู้เดี๋ยวท่านจะเทศนาให้ฟังวันนี้ลองตวดนั่นแหละยวตู้เดี๋ยวท่านจะเทศนาให้ฟังหายใจคนลึก นึกถึงท่าน,นนะฮะหบาร,รมีรวมท่านกําลังจักรพัรดิกำลัง,ลงไตรนานาคมบาร,รมีรวมนะของพ่อพ้อบริวารนะทั้งหมดมาที่เรากําหนดไปโลกธาตนะุเนี่ยกำหนดไปในสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันเราเราทั้งหลายอันเชิญแจพรมทุกท่านทุกภพทุกภูมิเราของวิญญาณโอปาริกะบริเวณนีน้เว้ในใกล้เกี่ยวไกลไปนะ่ยตัวพออกับเราทั่วโลกเราสัวพ่อกันทท่วโลกนะฮะ บบสบายสบายที่แท้ Tchau, okay. นัมชะมิทูติยามปิธรรมบงสารนังขชะมิทูติยามปิสังขังสารนังขชะมตาติยามปิทูทางสารนั ขามตติยามปิทัมบางสานังข้าชามิใต้ติยามปิสังขังสานังข้าชามปานาติปตา ปาทังสมาธิยามิอาตินาธา ติยามิโมสาวาทาเวระมานีสิกขาปัทังสมามิยามิ

อิมานิปัญจสิกขาปัจจานิสัมาทิยามิสิเลนะสุขติยันติสิเลนะโพคสามปัจจานสิเลนะนิพุติ no nah. โลเมสังขาาลร阿拉ทานังกาโลเมินามโพธิสัตต์ออาคันติมายะอิจิภะคะวายาอิจิภะคะวะนามโพธิสัตต์ ภาวานามโอโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภาควานามโอโพธิสัตโตพรมมาปัญโยนามโอโพธิสัตโตพรมมปัญโยนา อภิสาสโตพรหมปัญโญโยธโสโมหิติเตนภูคสะมิปปกาโตมัยหะมะธาเมกาตังโทสังสภาปะ Vĩ-la-sân-tụ so mo hai jit tê na tham Na-tham-ma-sa-min-pa-pa-ka-to Ma-ya-tham-ma-tha-me Ga-tang-tho-sum-sa-pa-pa-pam sa Vĩ-la-sân-tụ

ဝါတောအာလဟတောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓစံနမောတဿဘဂဝတောအာလဟတောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓစံနမောတဿဘဂဝတော Bye. นะโมพุทธยะพระพุทธไตระตะนัญญามณีปกรณ์สีสั